สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 19 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 แฟรงก์เฟิร์ตกับเอาบวก ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป แฟรงก์เฟิร์ตกับเอาบวก ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แข่งขันกันตอน 1:30 แฟรงก์เฟิร์ตเจ้าบ้านต่อครึ่งลูก-5 แฟรงก์เฟิร์ตกับเอาบวก ถ้าว่าถึงชื่อชั้นทีมแฟรงก์เฟิร์ตดีกว่าเหนือกว่าใหญ่กว่า ลงเล่นในบ้าน แต่ถ้าเทียบกันในเรื่องของผลงาน เดี๋ยวเราคงต้องไปตามดูว่าผลงานเป็นยังไง แต่ถ้าเทียบกันในเรื่องของตารางลีก เดี๋ยวเราต้องไปดูตารางลีกว่าเป็นยังไง เทียบดูในเรื่องของการลงทุนก็เดี๋ยวไปดู เจ้าทั้ง5รายปราบภูปราบแฮนดิแคปแบบไหน เอียงเข้าหาทางไหน จะว่ามาต่อหรือทีมเหยียบบอลรอง เดี๋ยวบอลโอเคจะค่อยๆไล่เรียงให้เพื่อนๆได้รับทราบ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ช่วยประกอบการตัดสินใจ ใครชอบเหมือนบอลโอเคจัดไปตามนั้น ใครไม่ชอบสวนได้ ปล่อยผ่านได้ไม่ว่ากัน เพราะคนกำเงินคือคนตัดสินใจ เริ่มต้นที่ตารางลีก บุนเดสลีกาเยอรมันมี 18 ทีม ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับที่ 6 เอาบวกอยู่อันดับที่ 7 42 กับ 39 โอ้แม่เจ้า นี่มันคือการตัดแต้มกันเองโดยตรงในการแยกอันดับแยกคะแนนนะ สลับขึ้นสลับลงได้เลยนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตมี 42 มีคะแนนมากกว่าเอาบวกอยู่ 4 คะแนน 3 คะแนนนี่ 39 40 41 42 3 คะแนน แม่รับไล่เลขกันเห็นๆเลยเนาะ รู้เลยว่าอ่อนคณิต 42 กับ 39 เราอ่อนคณิตแต่เราเก่งเรื่องปอปลาเราเก่งเรื่องครึ่งคุมลูกนะ แวะหน่อยแวะหน่อย ก็ได้ง่ายๆครับวันนี้ถ้าเอาบวกชนะจะมีแต้มเท่ากับแฟรงก์เฟิร์ต แต่ถ้าเสมอระยะห่างเท่าเดิม แต่ถ้าชนะแฟรงก์เฟิร์ตจะฉีกออกไป และยึดอันดับที่ 6 ต่อเนื่อง ยังไงดีครับ แฟรงก์เฟิร์ตต้องการรักษาอันดับที่ 6 ไหม แต่เอาบวกต้องการแย่งอันดับที่ 6 แน่ๆ และที่สำคัญ เอาบวกเองก็ต้องรักษาอันดับที่ 7 ไว้ด้วย เพราะมีไฟบวก 39 เท่ากัน เป็นรองแค่ประตูได้เสีย มีฮอฟเฟนไฮม์ 36 ไล่มา 3 คะแนน เพราะนั้นบอกเลยกลุ่มนี้มันครับมันเลย ยังลุ้นยังแย่งสลับอันดับตำแหน่งกันได้อยู่ แฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่อยากลง เอาบวกก็อยากขึ้น แล้วมาเจอกันเองตัดแต้มมาเองโดยตรงแบบนี้ โอ้โห สนุกครับ และถ้าเกิดว่าเป็นทีมอื่นนั่งจ้องดูผลงานเนี่ย อย่างไฟบวกกับฮอฟเฟนไฮม์ ก็น่าจะลุ้นให้เสมอกันด้วยซ้ำ นะ ประมาณนั้น เพราะนั้นวันนี้นี่คือการเจอกันระหว่างอันดับที่ 6 กับอันดับที่ 7 ในตารางลีกนะ สูสีนะ ผลงาน 5 เกมหลังสุด ผลงาน 5 เกมหลังสุดของแฟรงก์เฟิร์ตเจ้าบ้าน ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 3 เกมที่มีคะแนนคือเกมในบ้านล้วนๆ ชนะ 1 ชนะฮอฟเฟนไฮม์ เสมอ 1 เสมอยูเนียน เสมอ 2 เสมอเบรเมน ส่วนเกมเยือนแพ้รวด แพ้สตุตการ์ด แพ้ดอร์ทมุนด์ แต่ ดูแล้วเป็นการแพ้ที่ควรแพ้ แพ้ดอร์ทมุนด์ก็ทีมใหญ่ทีมนำ แพ้สตุตการ์ดก็ทีมใหญ่ทีมนำ ต้องใช้คำว่าแพ้สตุตการ์ดไม่ใช่ทีมใหญ่แต่เป็นทีมกลุ่มนำ ก็เรียกง่ายๆว่าผลงานถือว่ากลางๆเลย ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 และผลงานแบบนี้ของแฟรงก์เฟิร์ตมันคือการเจ๊งกระมงในแง่ของการลงทุน เพราะกำไรแค่เกมเดียวขาดทุนไป4เกม เจ๊งกระมงเต็มๆ ผลงานกลางๆ แต่การลงทุนเจ๊ง ส่วนเอาบวก 5 เกมหลังสุด มีเกมอุ่นเครื่องลงไปด้วยนะ เสร็จสับก็คือชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดี ผมใช้คำว่าดีเลยนะ สำหรับทีมอย่างเอาบวกสำหรับมาตรฐานอย่างเอาบวก แพ้เกมเดียวคือการแพ้กับฮอฟเฟนไฮม์ ส่วนที่เหลือนั้นมีแต้มมีคะแนน ไม่ 1 ก็ 3 ล่าสุดก็อัดยูเนียนเบอร์ลิน 2-0 ในบ้าน เรียกความมั่นใจ และจากผลงานชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 พวกเขามีกำไรในแง่การลงทุนชัดเจน กำไร 3 เกมขาดทุน 2 เกม หากลบกบหนี้แล้วยืนแดนบวก นะได้เข้ากล่องได้เข้าแกงอยู่ ถือว่า ใช้ได้เลย ผลงานดีแล้วมีกำไรครับ เพราะนั้นในข้างต้น ก็ต้องยอมรับว่าสูสีนะ แม้แฟรงก์เฟิร์ตจะได้ลงเล่นในบ้าน ผลงานในบ้านจะดีหน่อย แต่ว่าออกลูกเสมอบ่อยก็ดูความน่ากลัวน้อยลงแหละ ส่วนเอาบวก แม้วันนี้จะต้องออกมาเล่นเกมเยือนอีกครั้ง แต่ดูทรงแล้วจากความมั่นใจจากการเรียกความมั่นใจก็น่าจะสู้ได้สนุกอยู่ ส่วนการเจอกันของทั้งสองทีมนี้ในช่วง 5 ครั้งหลัง แฟรงก์เฟิร์ตชนะ 1 ครั้ง เอาบวกชนะ 1 ครั้ง และเสมอกันไป 3 ครั้ง มาถึงตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าข้อมูลพื้นฐาน มันกำลังฟ้องให้เราเห็นว่า 2 ทีมนี้มันโคตรสูสีเลย ตั้งแต่อันดับและคะแนนในตาราง ตั้งแต่ผลงาน ตั้งแต่แม้กระทั่งเรื่องการแยกกันเป็นการเป็นเจ้าบ้านกับทีมเยือนก็ด้วย แต่การลงทุนเนี่ยเอาบวกดูดีกว่า และสถิติการเจอกันบอลรองดูดีกว่าในภาพรวมตอนนี้เอาบวกยืนอยู่ในฐานะบอลรองไง บอลรองดูดีกว่าถูกไหมเสมอ3เกมนี่บอลรองก็ดูดีกว่าแล้ว เพราะนั้นด้วยข้อมูลพื้นฐานนี้บอลโอเคนะ ถามว่าแอบเทใจไหมแอบเทใจเล็กๆไปทางเอาบวก ส่องพูดูแฮนดิแคป ส่องพูดูแฮนดิแคปคู่แฟรงก์เฟิร์ตกับเอาบวก ปรากฏว่าเจ้าทั้ง5รายวันนี้ผ่านราคาพู เลือกโอกาสเสมอยืนหน้ามาเป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าเจ้า5รายปรับราคาลดลงครบถ้วนเลย5รายเลย เสมอ ช่องเจ้าบ้านขึ้น3ลง2ช่องทีมเยือนขึ้น4ลง1โอกาสที่เจ้าบ้านจะชนะในเกมนี้หรือโอกาสที่ทีมเยือนจะชนะในเกมนี้ ในสายตาเจ้าทั้ง5ราย มีไม่มาก มีน้อยเอาง่ายมีน้อย แต่เหลี่ยมเสมอเนี่ยโดดเด่นชัดเจนมากเจ้ามั่นใจอย่างนั้น และในช่องเสมอโดดเด่นแฮนดิแคปครึ่งลูกของแฟรงก์เฟิร์ต ซึ่งเป็นครึ่งลูกลง5เจ้าทั้ง5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่อง ทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูเนี่ยเจ้ายืนอยู่กับโอกาสเสมอ แฮนดิแคปเจ้าทั้ง5รายยืนอยู่กับบอลรองครึ่งลูก พูนี้แฮนดิแคปนี้ถือหางเอาบวก ถือหางบอลรอง เมื่อเอาไปบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน จะในแง่ของการเจอกันก็ได้ที่เอาบวกดูแล้ว สู้ได้ แต่ในแง่ของผลงาน5เกมหลังสุดก็ได้ก็สู้ได้ แต่ในแง่ของการลงทุนยิ่งเด่นเลยเพราะทำกำไร ชัดเจนไก่ทีมหนึ่งขาดทุนเจ๊งกระมง หรือแม้กระทั่งจะมองในแง่ของอันดับและคะแนนในตารางก็ไล่อันดับกันอยู่ไล่คะแนนกันอยู่ เมื่อมันเป็นอย่างนี้ บอลโอเค ตัดสินใจแล้วเกมคู่นี้นะ เลือกที่จะสวนรองเอาบวก สวนรองเอาบวกเป็นที่เด็ดตัวในสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดในสุดตัวที่3ใน EP 3 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ นะบอลโอเคเลือกรองเอาบวกเพราะเชื่อว่าพวกเขา จะไม่แพ้กลับออกมา ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 EP 4 EP 5 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนด้วย นะ มาถึง EP 3 แล้วนะเราเอาบวกนะ ใครชอบก็ตามนะครับใครไม่ชอบสวนได้ปล่อยผ่านได้ คนกำเงินคือคนตัดสินใจเหมือนเดิม